แนวทางการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรจังหวัดมุกดาหาร การเกิดจุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร จากการรายงานข้อมูลจุดความร้อน ฮอตสปอต ของจีซาดาโดยใช้การจับความร้อนผ่านดาวเทียมเวีย ข้อมูลจากวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดจุดความร้อนในพื้นที่การเกษตรในจังหวัดมุกดาหารจำนวน สิบสาม จุด ได้แก่ อำเภอดอนตาล เจ็ด จุด อำเภอเมืองมุกดาหาร สอง จุด อำเภอหนองสูง สอง จุด อำเภอว่านใหญ่ สอง จุด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดมุกดาหารมีแนวทางขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร ในจังหวัดมุกดาหารดังนี้ หนึ่ง การเตรียมความพร้อมโดยจัดทำฐานข้อมูลพื้นที่ปลูกรายชนิดของพืชที่เสี่ยงต่อการเผา และจัดทำฐานข้อมูลการประเมินวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ในฤดูกาลเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด จังหวัดมุกดาหารมีพื้นที่เพาะปลูกพืชเศรษฐกิจหลักได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน พื้นที่รวม สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบสาม ไร่ คาดการปริมาณวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร จำนวน สองแสนเก้าพันหกสิบสาม ตัน แยกเป็นรายชนิดพืชได้แก่ ข้าวพื้นที่เพาะปลูก สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ คาดการปริมาณวัสดุเหลือใช้ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ตัน สำปะหลังพื้นที่เพาะปลูก ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ คาดการปริมาณวัสดุเหลือใช้ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตัน อ้อยโรงงานพื้นที่เพาะปลูก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ไร่ คาดการปริมาณวัสดุเหลือใช้ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ตัน สอง จัดทำแผนการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแนวทาง สาม อาร์ โมเดล ที่มีความสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ รีไล สร้างการตระหนักรู้การเผาทำให้เกิดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลต่อสุขภาพโรคระบบทางเดินหายใจโรคหัวใจโรคเรื้อรังต่างๆ Rehabit ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปลูกพืชแบบไม่เผาใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายฟางและตอซัง มุ่งสู่การทำการเกษตรปลอดการเผาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รีไซเคิล นำวัสดุเหลือใช้หมุนเวียนมาใช้ใหม่ ส่งเสริมให้มีการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรทดแทนการเผาทำลาย เช่นการเพาะเห็ดฟาง ใช้เป็นอาหารสัตว์ใช้เป็นวัสดุพลังงานชีวมวล สาม จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ ได้แก่ รณรงค์หยุดเผาในพื้นที่เกษตร การส่งเสริมการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการเศษซากวัสดุ ได้แก่ ไถกลบตอซัง ปุ๋ยหมัก อาหารสัตว์ อัดฟางข้าวพื้นที่หนึ่งไร่ ได้ฟางข้าวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ก้อน ประกาศแจ้งเตือนกฎหมายเกี่ยวกับการเผา สี่ สื่อสารสร้างการรับรู้ระดับเจ้าหน้าที่ผ่านเวทีประชุมขับเคลื่อนงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรได้แก่ ประชุมสำนักงาน ประจำเดือน ประจำสัปดาห์ ประชุมเกษตรอำเภอ เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอ ดี ดับเบิลยู ห้า ประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกร อย่างต่อเนื่อง ผ่านทุกช่องทางทุกเวทีที่กรมส่งเสริมการเกษตรเข้าไปขับเคลื่อนในพื้นที่ ให้เกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น และนำเสนอทางเลือกในการใช้เทคโนโลยีการเกษตร เพื่อการบริหารจัดการพื้นที่และวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร หก ส่งเสริมการทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้แก่การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ด้วยการจัดการดินปุ๋ย และจัดการสุขภาพเพื่อส่งเสริมการปลูกพืชตามความเหมาะสมของดิน AgriMap ส่งเสริมการผลิตพืชตามมาตรฐาน จี เอ พี และอินทรีย์ เจ็ด ขับเคลื่อนบูรณาการการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนการปฏิบัติการเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาการหยุดเผาในพื้นที่เกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดมุกดาหารร่วมกันให้ความรู้และสาธิตการทำปุ๋ยหมัก ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมุกดาหาร ถ่ายทอดความรู้การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า สำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหารร่วมกับโรงงานน้ำตาลสหเรือง และสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดมุกดาหาร ร่วมให้ความรู้ถึงผลกระทบการเผาในพื้นที่การเกษตรแก่เกษตรกรชาวไร่อ้อย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดมุกดาหารมีเป้าหมายควบคุมการเผาในพื้นที่การเกษตร ลดลงร้อยละยี่สิบ
มุกดาหารร่วมใจหยุดเผา